หาเรื่องหาเรื่องไม่ใช่เรื่อง
อุ้ย เฮ้ยถอยถอยพี่ถอย
ใช่เรื่อง
ถอยเลยพี่เดี๋ยวรถพี่ซวย
ใช่เรื่อง
อ๋อนึกว่า taxi ต่อยกัน
แท็กซี่มันต่อยแท็กซี่คันนู้นไง
ฮะ อ๋อแท็กไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนนั่งอะฮะ
อืมแท็กซี่ต่อยกัน ไอ้พวกนี้ผู้โดยสารลงไปเสือกไง แล้วไปมีเรื่องเด็กคลองหลอดจะรอดไหมพี่
อ๋อ เออ แล้วคนนี้เป็นใครน่ะ
ผู้โดยสาร
อืม
พวกก็ทิ้งเลยเห็นยัง
เออ
มีเรื่องใครมีเรื่องมีเรื่องเด็กคลองหลอดก็จบเลยครับ
อืม ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
มาคนเดียว
แท็กซี่เจ็บฟรีแท็กซี่คันนั้นน่ะ
อ่า
พวกทิ้งเลยเห็นยัง หาเรื่องเจ็บตัวโดยใช่เหตุนะผู้โดยสารเมื่อกี้
อื ม คือผู้โดยสารมันต่อยกันเหรอหรือว่ายังไง
แท็กซี่ต่อแท็กซี่ไปตีกันผู้โดยสารจะไปช่วยไง
อ๋อ
เสือกมันมีเรื่องอะไรพวกนี้พวกนี้สั่งห้ามไม่ยอมไง
เออ
ไปด่าเขาอะ
อ๋อคือไอ้เมื่อกี้กลาง
ไอ้กลางผู้โดยสารเนี่ยจะไปรุมแท็กซี่ด้วยกันไง
ไปต่อยไปต่อยเขา อ๋อ อ๋อ
แท็กซี่แท็กซี่มันตีกันข้างหน้าแล้วไง แล้วผู้โดยสารลงจะไปช่วยแท็กซี่มันเสือกมีเรื่องกับพวกนี้
แท็กซี่หนีเลย
แท็กซี่เกือบหนีเลยนะ
เฮ้ยได้ไหมน่ะ ได้ปะ ได้อะไร